สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์เล็กๆค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูไข่เจียวน้ำกันนะคะ มาดูส่วนประกอบค่ะ จะใช้ไข่ไก่สามฟองค่ะ แล้วก็น้ำสี่ถ้วยตวงนะคะ หมูสับค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นตัวเนื้อหมูก็ได้ แต่อันนี้ใส่เป็นสามชั้นจะอร่อยนะคะ ให้สับหยาบประมาณ หนึ่งขีดหรือหนึ่งร้อยกรัมนะคะ กุ้งสับหยาบเหมือนกันค่ะหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ต้นหอมกับคื่นไฉ่ใช้อย่างละสองต้นหั่นท่อนค่ะ ขิงซอยนะคะ เมื่อหั่นแล้วใช้หนึ่งช้อนโต๊ะ เราจะปรุงรสด้วยตัวเหล้าจีนสองช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ตัวช่วยของเราค่ะ ประมาณสักครึ่งช้อนชา เดี๋ยวเรามาทำกันค่ะ เราจะนำกุ้งสับหยาบของเราเนี่ยใส่ลงในตัวไข่นะคะ แล้วเราถึงจะนำไปทอดแล้วก็ทำไข่เจียวน้ำค่ะ เราไปทำกันค่ะกระทะแห้งนะคะ เราก็จะลงน้ำมันค่ะ ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนนะคะ ให้ใส่ตัวไข่ที่เราเจียวไว้เลยค่ะ ให้เพื่อนๆใช้ตะหลิวช่วยหั่นอย่างนี้ค่ะ หั่นอย่างนี้นะคะ ให้เขาเป็นท่อนๆหน่อยค่ะ แล้วเราจะใส่ตัวน้ำเลยค่ะ ปริมาณเท่าที่บอกนะคะ เพื่อนๆไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวมันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาน้ำซุปเราเดือดแล้วเนี่ย เราจะโกยฟองตรงนี้ออกค่ะ ความมันของไข่ที่เราเจียวก็จะหายไปค่ะ หมูสามชั้นของเราลงเลยค่ะ ตามด้วยขิงนะคะ น้ำเริ่มเดือดนะคะ ให้เพื่อนๆโกยด้านหน้าทิ้งเลยค่ะ น้ำมันออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงเครื่องเลยค่ะ ตัวช่วยค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาวค่ะ ไข่น้ำของเราก็เดือดสุกรับประพร้อมรับประทานนะคะ ก่อนนำขึ้นให้ใส่เหล้าจีนค่ะ ปริมาณตามที่บอกของช้อนโต๊ะค่ะ ปิดไฟสามารถเสิร์ฟได้เลยค่ะ เราก็จะเสิร์ฟไข่น้ำของเราเลยค่ะ ต้นหอมกับคื่นไฉ่โรยเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ไข่น้ำไข่เจียวน้ำของเราก็เรียบร้อยนะคะ ทดลองทำดูค่ะ วิธีการง่ายๆ แล้วก็น้ำซุปเราจะหอมกลิ่นเหล้าจีนนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ถ้าชอบช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ